เออตั้งศูนย์ให้ได้กลางที่สุดแล้วก็หมุนดูพอทำไม่ได้แล้วก็ปรับได้นี่นี่นี่
เออ เออมันปรับไปปรับมา
นี่นี่มือเราเนี่ยเนี่ยนี่ครับ
แล้วก็หมุนดูว่าโอเคมันศูนย์มันดีไหม
อืมแล้วก็หมุนดูให้ใกล้เคียงให้ดีที่สุดอ่ะ
เสียเนื้อน้อยที่สุดอ่ะ
เนี่ย
เออแค่นั้นแหละ
พอเราได้แล้วอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บ
อืม
เรา
เปิดน้
สำคัญก่อนเนี่ยเราดูว่าตรงนี้มันโดน
ได้ว่าเนี่ยลุกขึ้นมา
เนี่ย เราต้องถอยตัวนี้มาเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้พลอยอ่ะมันมันออกจากพื้นที่ตัวนี้ก่อน
ติดดิน เออ
โดยการปรับตัวนี้หมุนหมุนออก เนี่ยหมุนออกเนี่ยหมุนออกนี่มันก็ขึ้นมาใช่ป่ะครับ เนี่ย มันก็จะชน พิมพ์มันก็จะชน เห็นป่ะมันไม่โดนแล้ว
ำชนมันออก
หมุนออกก็ไม่ชนแล้วเห็นป่ะอืมโอเคแล้วไม่ชนแล้ว เราเริ่มวิ่งเลย
อ๋อครับ
เนี่ยน้ำหล่อเลี้ยงให้มันเนี่ย
เปิดแล้ว
ยังไม่เปิด
น้ำมันจะซึม
นี่ไงเนี่ยผมเปิดแล้วในมือเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้ำเลี้ยงเนี่ยเลี้ยง
อาจารย์มันเยอะไปป่ะ
ไม่เยอะครับเพราะของเลี้ยงไม่เยอะ เนี่ย
พุ่งกระชูนะ
ถ้าน้ำน้อยเกินไปทำให้อัญมณีเราแตกได้เนี่ยนี่เราไม่ได้เล่นเห็นป่ะ
นี่ยังไม่โดน
เนี่ยที่ข้อดีคือ
โอ้สนุก
ถ้าเราถ้าเราตั้งตั้งไม่ถึงเลย
มันก็บาดหมดกินหมด
ไม่ใช่
บางทีอะคนเราบางทีมันมันตั้งผิดที่นิดเดียวก็ไปแล้ว
นะคะเขาเล็ก
ใช่นั่นแหละส่วนใหญ่ก็เจออย่างนี้แหละเราควรตั้งให้ได้มาตรฐานแบบเราไม่ได้เจียน
มันก็เริ่มแต่ก็
ใช่แล้วก็เริ่มปรับเนี่ยลง เนี่ย เนี่ย เนี่ยเราปรับลงเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด เนี่ย เห็นป่ะ โดนแล้วโดนบางส่วนแล้วนะ
อืม
เนี่ยโดนบางส่วนแล้วแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆทีละนิดอ่ะหมุนไปผมก็เข้าตรงกลาง
อ๋อมันก็จะกลมกลม
ไปเรื่อยๆให้ได้ใหญ่ขนาดที่เราต้องการที่สุด ที่นี้คือมันมีบังอยู่แล้วเห็นไหม
ปลอดภัยมากเลย
เนี่ยเนี่ยมันบังอยู่แล้ว
อาจารย์
เราต้องทำให้จัดระเบียบจัดระเบียบพลอยเราไว้ดี นี่เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเสียบได้แล้วนะเนี่ย
ได้ เยอะหน่อย
อืมนั่นแหละเราเสียงมาเสียงมันสวยอ่ะเสียงมันสวยคือนั่นแหละเสียงมันใกล้เคียงกัน
เสียงเนียน
เสียงมันเท่ากัน
เสียงมันกิ้งเท่าเท่ากัน
อันนี้เท่าไหมอาจารย์ว่า
ใช่เท่ากัน
ใช่เสียงมันเท่าเท่ากันแล้ว
ไหนลองออกดูก็ได้
เนี่ยเนี่ยเราดูแล้วก็มาจับดูปุ๊บเนี่ยเรามาดูเลย
ก็คือหน้ามันโดน โดนเท่ากันหมด
เนี่ยตรงไหนส่วนที่เล็กสุด ตรงนี้ได้ยังส่วน
อีกหน่อย
ก็ส่วนที่ใหญ่สุดได้แล้วเหลือส่วนที่เล็กสุดอีกนิดหนึ่งได้
อืมค่ะ เอายกมา ก็ต้องเข้าอีกนิดนึง
พอแล้วครับมันไม่เป็นไรแล้ว
นี่นี่จะเจียโกงเลยอ่ะ